อำเภอน้ำปาดดำเนินกิจกรรม เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมต่อยอดและขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ บ้านห้วยผึ้ง หมู่ที่ สี่ ตำบลท่าแฝก ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของอำเภอน้ำปาด กิจกรรมดังกล่าว เป็นหนึ่งในกิจกรรมของการขยายผลต่อยอดโครงการ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง โดยรณรงค์กิจกรรมผ่านผู้นำต้องทำก่อน รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม ร่วมกันดูแลรักษา และแบ่งปันผลผลิตเพื่อบริโภคในชุมชน เป็นการเสริมสร้างความสามัคคี สร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว และสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน โดยใช้พื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน ได้แก่ ศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน เป็นสถานที่จัดกิจกรรม ดำเนินกิจกรรมโดยการปลูกผักสวนครัวจำนวน สองร้อย ต้น และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อย คน ประกอบด้วย ผู้นำหมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล ผู้นำอช คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยผึ้ง ประชาชนในพื้นที่ และเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำปาด
ได้มีการ ปลูกผักเพื่อแบ่งปันกันในพื้นที่สาธารณะต่างๆ อย่างเช่น พื้นที่วัด พื้นที่โรงเรียน อันนี้ก็จะเป็นการ แบ่งปันกันในหมู่บ้าน เพื่อลดรายจ่ายของคนในหมู่บ้าน
ผลที่คาดว่าจะได้รับคือพื้นที่ เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุขจำนวนหนึ่งแห่ง ได้รับการพัฒนาต่อยอดขยายผลในการสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่หมู่บ้านอย่างเป็นรูปธรรม ประชาชนในพื้นที่มีคลังอาหารชุมชนที่มีความหลากหลาย ประชาชนรู้จักการพึ่งพาตนเอง ร่วมกันรักษาดูแล แบ่งปันผลผลิตในชุมชน และเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง